สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับฟ้านะคะ ที่มิตซูรุ่งเจริญสาขาสุขุมวิทนะคะคันนี้ของเรานะคะ ลูกค้าเป็นตัวมิตซูไทรทันนะคะ เป็นตัวยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็เป็นตัวสีส้มนะคะ เป็นสีที่หายากมากเลยนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะพาไปดูนะคะ แล้วก็โปรของเราวันนี้นะคะ ลูกค้าฟ้าให้ใช้เงินออกรถเพียง 39,900 บาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวฟ้าจะพาไปดูนะคะว่าในงบ 39,900 ของเราฟ้าแถมอะไรบ้าง แล้วแต่งออกมาแล้วมันสวยแค่ไหนแล้วมันดูดีแค่ไหนนะคะ แต่บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ ลูกค้าที่เห็นอยู่นะคะ ที่เราแถมให้กับลูกค้าก็ตรงฝากระโปรงเลยนะคะ เป็นโลโก้ไททันสปอร์ตนะคะ ลูกค้าตัวนี้เราแถมให้ไปเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะที่เราแถมให้กับลูกค้าเป็นสีดำด้านนะคะ ซึ่ง สีตรงนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาสีอะไร ซึ่งเราก็จะมีสีแดงนะคะ สีโครเมียม แล้วก็สีดำเงา สีดำด้านอันนี้นะคะ ให้ลูกค้าเลือกก็แจ้งฟ้าได้เลยนะคะ ว่าชอบเป็นสีอะไรนะคะถัดลงมาค่ะ ลูกค้าตัวนี้เป็นรถ MY 23 แล้วนะคะ ก็จะเป็นสีดำกระจังหน้าสีดำเลยนะคะดุดุเท่ๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าแล้วก็ถัดมานะคะ ตรงนี้เราแถมเป็นครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ เท่ๆแบบนี้นะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นครอบตัว C แล้วก็ครอบไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ สีดำทั้งชุดเลยนะคะ และไม่เพียงเท่านี้นะคะ ลงมานะคะ เราแถมเป็น กันชนหน้านะคะ หูแดงเท่ๆแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปด้านข้างกันเนาะ ค่ะลูกค้าด้านข้างของเรานะคะ ที่เราแถมให้ที่เห็นเลยนะคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้เราแถมให้กับลูกค้าเป็นคิ้วล้อแบบเรียบนะคะ แล้วก็สีดำด้านหนาๆ6 นิ้วแบบทนๆเลยนะคะ ลูกค้าอย่างเท่เลยนะคะถัดลงมาค่ะลูกค้าที่เราแถมให้เป็นตัวล้อแม็กใบไม้นะคะ เป็นล้อแม็กลายที่ฮิตกันมากเลยนะคะ ตามท้องถนนเราจะเห็นกันเลยนะคะ ส่วนใหญ่ที่แต่งก็คือลูกค้าก็ชอบลายนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นซีรีส์ยาง 265 นะคะ 265/60 R18 เป็นขอบ 18 นะคะ แล้วก็ยางของเราเป็นยาง Monster นะคะ ก็เทแบบ หนาๆกันไปเลยนะคะ ลูกค้า ถัดขึ้นมาค่ะลูกค้าตัวนี้อย่างที่บอกเป็นรถ MY 23 แล้วนะคะ ก็กระจกมองข้างก็จะดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วที่เราแถมให้นะคะก็จะเป็นตัวคิ้วกันสาดนะคะ ทั้ง 4 บานเลยเนาะมีโลโก้ไททันให้ด้วยนะคะ แล้วก็ลงมาอีกนิดนึงนะคะ เราแถมเป็นเบ้ารองมือให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ที่จับมือสีดำเนาะก็เข้าชุดกันไปเลยนะคะ แล้วก็ไม่จบแค่นี้นะคะ ลูกค้าเราแถมตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นลายสติกเกอร์ตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งลายสติกเกอร์ของเรานะคะ มีหลายลายมากเลยนะคะ ลูกค้าซึ่งลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าลูกค้าชอบลายแบบไหนนะคะ ซึ่งบอกเลยว่า 20 กว่าลายเลยนะคะ ตัวนี้บันไดข้างจะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ก็มากับเป็นรถ MY 23 ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ที่เราแถมให้กับลูกค้าตัวนี้นะคะ ก็คือตัว roll bar นะคะ เป็นของ Outlander นะคะ ลูกค้าเป็น roll bar เหล็ก Outlander นะคะ บอกเลยว่าใช้งานได้จริงแล้วก็แข็งแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังของเราที่เราแถมให้เป็นตัวครอบไฟท้ายให้กับลูกค้านะคะ สีดำนะคะ ลูกค้าดุดุเท่ๆทั้งคันไปเลยเนาะไม่จบแค่นี้นะคะ ตัวนี้ฝาเปิดท้ายนะคะ เป็นสีดำแล้วนะคะ แล้วก็กันชนท้ายสีดำค่ะตัวนี้เราแถมอะไรให้กับลูกค้าตรงนี้เลยนะคะ นี่เลย ค่ะ ก็เป็นตัวผ่อนแรงฝาท้ายนะคะ ก็แถมให้กับลูกค้าไปเลยเพื่อสะดวกสบายในการเปิดฝาท้ายเนาะแถมให้กันไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แถมเป็นตัว liner ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นโลโก้มิตซูมอเตอร์ให้นะคะ บอกเลยว่าของแท้มาจากมิตซูมอเตอร์เลยนะคะ เดี๋ยวเราดูรอบคันอีกรอบแล้วเดี๋ยวฟ้าจะมาย้ำแคมเปญให้อีกทีนะคะ เชิญค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ก็ดูมาอย่างที่บอกเลยใช่ไหมคะว่าสวยจริง ๆนะคะ ลูกค้า ถ้าชอบแล้วเห็นด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หรือไม่ก็อยากจะได้แบบไหนอยากแต่งแบบไหนลูกค้าสามารถส่งรูปภาพหรือว่าคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะโปรนี้นะคะฟ้าก็ขอมาย้ำแคมเปญอีกรอบนะคะ ก็ใช้เงินออกรถเพียง 39,900 บาทเท่านั้นนะคะ ฟ้าแต่งให้แบบนี้เลยนะคะวันนี้นะคะถ้าสนใจนะคะก็ทัก มาหาฟ้าโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0836198289 นะคะ หรือจะทักแชทมาในเพจนี้ก็ได้นะคะ ลูกค้าพร้อมตอบ 24 ชั่วโมงเลยนะคะวันนี้ฟ้าขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ